สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจาย เจอกันวันพุธกลางสัปดาห์มิ้นมีข่าวมากระจายเยอะเหมือนเดิม งั้นขอกระจายข่าวช่วงแรกเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ในอารมณ์ไหนสาวปู ไปรยาถึงได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าเธอเป็นคนเดียวที่ฉันคิดถึงบนโลกใบนี้ซึ่งประจวบเหมาะกับเป็นช่วงที่หนุ่มโน๊ตวิเศษเดินทางไปประชุมที่ประเทศเยอรมันพอดีพอดีตกลงอะไรยังไงกันคะปู
โอ้ยพี่อย่าคิดลึกคิดไกลไปขนาดนั้น
แต่มีคนแท็กให้โน้ตด้วย
โอ้แล้วนั้นหนูไม่เห็นหนูไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์
อ๋อแต่จริงๆความหมายของเราได้หมายถึงคุณโน้ตครับ
หมายถึงเพื่อนไม่หมายถึงเพื่อนเพื่อนอ่ะ หมายถึงเพื่อนเพื่อนที่นู่นค่ะเพื่อนที่นู่นอืม
เพื่อนเพื่อน อ่า เพื่อนที่โน่นคนเดียวในโลกด้วยนะคนมันซิกมันเรียกคนเดียวในโลก
คนในโลกนะเออพุ่งตรงพุ่งตรง
พี่โถในโลกนี้มีคนต้องเยอะต้องแยะหนูก็คิดถึงไม่ทั่วละหนูอะไรบ้างนะ
มันดูประจวบเหมาะไงเออมันประจวบเหมาะ
โอ้ยพี่มันหนูไม่ค่อยประจบใครหรอกพี่เชื่อหนู ก็เราบางวันหนูก็มีแอบเพ้อนิดนึงแอบลงนู่นลงนี่อืม
แต่ว่า
แต่รูปนั้นดันลบไปแล้วไง
โอ้ยพี่รูปไหนที่ไลค์น้อยเราก็ลบเนาะแล้วก็มีแท็กติกของเราที่ไม่ต้องให้พูดด้วย หนูคิดแค่นี้เราอุ้ยลงอุ้ยคนอาจจะไลค์เยอะก็ได้มันดูหวานๆดีอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้เจาะจงไปให้ใคร
ตั้งแต่แฟนหนุ่มเรียนจบบินกลับมาอยู่เมืองไทยก็มีข่าวมาว่านางเอกหน้าหวานแต้ว ณฐพรเกิดอาการหลงแฟนชนิดที่ว่าตัวติดหนึบไปไหนมาไหนกับหนุ่มต้นตลอดตลอด
ก็ไม่หรอกค่ะ <laughs> ก็ก็ธรรมดาปกติค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยงานที่ตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่สองเรื่องด้วยเราก็เลยแบบไม่มีเวลาด้วยเพราะฉะนั้นแบบจะติดอะไรขนาดนั้นคงไม่เลยเวลาแค่จะคุยกันยังไม่ค่อยมีเลยค่ะต่างคนก็ต่างยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถ้ามีโอกาสว่างที่จะแบบคุยหรือเจอกันก็มีก็ก็เป็นโอกาสโอกาสไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้หนุ่มซีขยันควงสาวเอมี่เดินสายไปขอขมาลาบวชกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือด้านเอมี่เองก็ช่วยเตรียมงานบวชของแฟนหนุ่มที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ที่วัดแก้วฟ้าจุฬามณีอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องเบียดหลังศึกออกมาแล้วค่อยว่ากันค่ะ
ก็เอ่อเริ่มขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะฮะเข้าไปบอกในช่องแล้วก็เริ่ม WhatsApp หาเพื่อนๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอมมี่แบบมีส่วนช่วยอะไรไหมครับ
ก็ช่วยในเรื่องอาจจะแบบในเรื่องการเตรียมการ์ดเรื่องการ อ่าติดต่อกับทางวัดคือก็ก็ค่อนข้างจะทำทำทุกอย่างแล้วก็ อ่าเรื่องอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งแล้วก็ไหนจะต้องท่องนู่นนั่นนี่อีกเราก็เลยจะช่วยพยายามที่จะแบ่งเบาภาระบ้าง
ตอนแรกคิดว่าเอ่อผมอ่านผมจำได้ประมาณสองหน้าฮะเหมือนมั่นใจว่าจะจำได้แล้วแต่นี้พอหายไปนานๆแล้วเอ้ยกลับมาดูอีกรอบเอ้ยจำไม่ได้จริง
กลายเป็นคู่รักนักกีฬาไปซะแล้วสำหรับหนุ่มตูนบอดี้สแลมที่นอกจากจะขยันซ้อมตีปิงปองแล้วล่าสุดยังฟิตไม่เลิกชวนแฟนสาวก้อยรัชวินมาวิ่งมาราธอนด้วยกันอีกซึ่งสาวก้อยบอกว่าขอไปแค่ครั้งเดียวพอค่ะเพราะยังไม่ฟิตเท่าหนุ่มตูน
ก็ไปไปครั้งแรกค่ะ เป็นครั้งแรกเลย แต่ว่าเดี๋ยวพี่ตูนจะมีไปวิ่งอีก แต่ครั้งนี้ก็คงคงคงขอบาย เพราะว่าติดงานค่ะ
แล้วเราไม่ติดใจการวิ่งอะไร
ติดใจอยากวิ่งมาก คือคราวนี้เขาจะวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลอะค่ะ ก็ก็เลยแบบพี่ตูนก็ติดงานนะ คงจะต้องฟิตอีกนิดนึงอะค่ะถึงจะวิ่งได้ขนาดนั้นคือพี่ตูนเขาออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นเป็นปกติดังนั้นสำหรับเขาคือร่างกายเขาคงจะพร้อมที่จะไปออกกำลังกายในระยะทางยาวขนาดนั้นอะไรเงี้ยของก้อยขอน่ารักน่ารักห้าโลสิบโลพอ
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดข่าวดังข่าวโดนรอกระจายอีก ตอนนี้ไปพักดูโฆษณากันก่อนค่ะ